สวัสดีครับ Shallow Talk ครับ วุฒิสภาท่านหนึ่งของออสเตรเลีย เธอชื่อว่าพอลีนฮันสัน เหตุการณ์นี้คือเธอเนี่ยใส่ Burka ผ้าคลุมแบบนี้นะฮะ ที่เป็นเครื่องแต่งกายบังคับของผู้หญิงมุสลิมในบางประเทศ เธอใส่ Burka เข้าไปในสภาเพื่อที่จะเรียกร้องให้สภาเนี่ยมีการบัญญัติการแบน การใส่ Burka ในออสเตรเลีย ซึ่งเธอก็ใส่เข้าไปนั่งอยู่ท่ามกลาง ความตกตะลึงของคนในสภานะที่เห็นเธอ แล้วพอถึงช่วงที่เธอจะต้องอภิปรายเนี่ย เธอก็ถอด Burka ออก แล้วเธอก็พูดว่า ฉันรู้สึกดีมากที่ต้องถอดชุดนี้ออกสักทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะใส่เข้ามาในสภานี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยระดับชาติ เธอมีการพูดถึงข้อมูล การข่มขู่ การก่อการร้ายในออสเตรเลียนะ ที่มันเกิดขึ้นมา สิบสาม ครั้ง แล้วก็ล้มเหลวไป แต่ก็มีถึง สาม ครั้งที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้ชาวออสเตรเลียเนี่ยสูญเสียชีวิต อันนี้เป็นข้อมูลที่เธอใช้อ้างอิงเกี่ยวกับสถิติ ไม่แน่ใจว่าครอบคลุมวันเดือนปียังไง เธอบอกว่าการก่อการร้ายเนี่ยเป็นภัยที่คุกคาม ร้ายแรงต่อชาตินะ ชาวออสเตรเลียมากมายเนี่ยต้องต้องอยู่กับ ความหวาดกลัวเรื่องนี้ สิ่งที่ฉันอยากจะขอแทนประชาชนชาวออสเตรเลียก็คือมีคนออสเตรเลียจำนวนมากอยากที่จะให้มีการแบน Burka เธอว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งในการกระทำของเธอเนี่ยและสิ่งที่เธอพูดเนี่ยมันก็ต้องมีคนลุกขึ้นมาค้านอยู่แล้วนะ มีผู้ทรงคุณวุฒิคนหนึ่งในทางด้านกฎหมายที่อยู่ในสภาเนี่ยท่านก็ลุกขึ้นมาพูดว่าคุณวุฒิสภา ฮัสซัน เราจะไม่มีการแบน Burka อย่างแน่นอน แล้วก็ท่านนั้นก็พูดต่อไปอย่างโดยแสดงความไม่พอใจนะครับว่า ในการที่คุณเนี่ยใส่ Burka เข้ามาในสภาเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะใส่ คุณไม่ได้เป็นมุสลิม ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คนที่เขามีความเซนซิทีฟกับเรื่องศาสนาเนี่ยได้รับผลกระทบทางความรู้สึก นะฮะ และนั่นก็เป็นเหตุการณ์นะ ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการบังคับใช้กฎหมายในการแต่งกายตามความเชื่อทางศาสนาในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งใครจะใส่อะไรตามความเชื่อทางศาสนาของตนก็ได้ทุกที่ ทุกวันนี้มีการถกเถียงกันถึงการแบน Burka ว่าเป็นไปได้ไหมที่อยากจะให้มีการแบนในพื้นที่บางพื้นที่อย่างเช่นในพื้นที่ราชการเพื่อความปลอดภัยนะ มีการเสนอว่าให้มีการโชว์หน้าก่อนก่อนที่จะ เข้าไปสู่พื้นที่นั้น ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการขัดต่อหลักศาสนามุสลิมหรือเปล่า ทีนี้เทคของผม เมื่อก่อนน่ะผมเฉยๆมากกับเรื่องใครจะแต่งตัวอะไร ผมรู้สึกว่า I don't care เฉยๆอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อน แต่ว่าหลังๆเนี่ยมีโอกาสได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆ มากขึ้นก็เลยเปลี่ยนทัศนคติไปเลย เปลี่ยนด้วยความเชื่อจริงๆ การที่คุณน่ะย้ายประเทศหรือไปเที่ยว ที่ใดก็ตามเนี่ยที่ไม่ใช่ที่ ที่ที่คุณเป็นเจ้าของเนี่ยคือคุณเอาวัฒนธรรมของตัวเองไปไปใช้ในประเทศนั้นนะแม้ว่าคุณจะเป็นไปเที่ยวหรือไปย้ายไปเนี่ย ทีนี้เนี่ยแล้วคุณก็ไปเรียกร้องให้มันมีการ รับรองหรือว่าเข้าใจในวัฒนธรรมของคุณซึ่งในที่นี้คือการแต่งกายนะ ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อทางศาสนา แต่ทีนี้เนี่ย มันมีประเด็นที่ชาว คนอพยพมากมายอ่ะที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยก็เอาวัฒนธรรม โดยเฉพาะการแต่งกายเนี่ย ไปในพื้นที่ชุมชนเขาต้องการให้มีการยอมรับในชาติที่เขาไป มากขึ้นว่าอันนี้มันใส่ได้วัฒนธรรมสิ่งนี้มันทำได้มันต้องทำได้นะ อะไรแบบนั้นซึ่ง ผมก็มองว่ามันเป็นสิทธิ์ของ คนท้องถิ่นที่เขาอยู่มาตั้งนานแล้วซึ่งมันเป็นประเทศของเขาอ่ะ ที่จะรู้สึก ไม่พอใจหรือไม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นเพราะว่าคนที่เข้ามาทีหลัง ผู้อพยพหรือนักท่องเที่ยวอ่ะจะต้อง เป็นหน้าที่ของเขาหรือเปล่าที่จะต้องปรับความเข้าใจ แล้วก็เพื่อที่ให้มันสอดคล้องกับกับพื้นที่ที่เขาไปอ่ะโดยเฉพาะถ้าคุณจะอพยพไปอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณจะคงความเป็นตัวเองอยู่เสมอไป มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหม อืมซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันมากในยุโรปเพราะว่าในยุโรปเนี่ยมีการ รับผู้อพยพผู้ลี้ภัยเนี่ยเป็นจำนวนมากในแต่ละปีซึ่งคนที่ลี้ภัยก็จะเอาวัฒนธรรมของตัวเองเข้าไปแล้วพอมีมากเข้ามากเข้าเนี่ย คนก็จะเกิดข้อเรียกร้องต่างๆว่าอยากจะให้มีการ ทำความเข้าใจมีการเปิดรับมีการให้พื้นที่กับ วัฒนธรรมใหม่ๆที่พวกคนอพยพเนี่ยเอาเข้าไปซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยมีการแบน Burka ในหลายประเทศทีเดียวนะโดยเฉพาะในพื้นที่ยุโรปหลักเหตุผลหลักๆเนี่ยมาจาก ความปลอดภัยประเทศที่แบนเนี่ยตัวอย่างก็อย่างเช่นบัลแกเรียเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์กอิตาลีเยอรมนีรัสเซีย จีนด้วยนะแล้วก็อังกฤษนอร์เวย์ฝรั่งเศสออสเตรียเบลเยียมซึ่งแต่ละประเทศที่มีการแบนเนี่ยมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปบางประเทศเนี่ยแบนเฉพาะในพื้นที่โรงเรียนหรือหน่วยงานราชการแต่บางประเทศเนี่ยแบนไม่ให้มีการใส่ในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนของคลิปนี้ฮะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกายสุขภาพจิต บาย